วันนี้เราวันนี้เราเรามากินข้าวที่ไหน แบบกุ๊กเต้ที่ไหน ร้านดังของเมืองตรัง
เราก็เคยร่วมเส เจ็บเราก็เคยร่วมเจ็บ จดจำไว้
ครับวันนี้เรามากินร้านดังเมืองตรังนะครับ
จะรู้ใจกัน
เจียเต้เจียเต้เจียเต้
หมูย่างค่ะหมูย่าง
เที่ยวถ้ำเขา
ถ้ำเลเขากอบ
ถ้ำเลเขากอบนะครับบายบายไอ้อาตีอาซิมไม่ได้เหรอ
เอาเลยครับ ไปออกอีกทางหนึ่งนะครับขากลับเดี๋ยวไปออกอีกทางนึง
ก็อย่างนี้ก็ต้องหลับตา
เดี๋ยวเราตั้งถ้ำมีจุดจบครับผม
ที่เป็น เป็นทางเข้าถ้ำลอดท้องมังกรนะครับถ้ำลอดท้องมังกร
เดี๋ยวของเราสี่คนสี่ท่านเดี๋ยวดูแลความปลอดภัยให้นะครับ
อยู่ตรงนี้นะครับ คุณคุณต้องโดดลงเรือใช่ไหม
เพราะว่าเรานั่งเรือลำไหนเราก็ต้องลำนั้น
คุณต้องเนี่ยฮะเตี้ยขนาดนี้ฮะเราจะพายเข้าไป
ตอนนี้เราเราเราต้องนอนดีกว่าเยียตอดรองเท้าดีกว่า
ต่อรองเท้าเลยเหรอ
เดี๋ยวต้องจ่ายเพิ่มด้วยแล้วนะครับเรื่องนี้
ได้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 
ค่าดูแลฟรีด้วย
ค่าดูแลพุงเลย
เพราะว่านี้เป็นแค่ทางเข้านะครับแค่ปากทางเข้ายังไม่ถึงไฮไลท์นะครับไฮไลท์ก็ถ้ำมังกรอยู่ซ้ายมือครับมีไฟอยู่
มาก่อน
เดี๋ยวนั่งดีกว่าคุณเจ้นั่งได้เลยครับทุกท่านนั่งได้เลยครับผม
นั่งได้ไม่ชนหัวชนนะ
นั่งได้แล้วไม่ไม่ไม่โดนครับไม่โดน
ชนนะ ผมบอกไม่ชนก็ไม่ชน
ผมดูอยู่ครับผมดูให้อยู่
แน่ใจเหรอกูว่าชนนะเนี่ยระวังศีรษะอยู่
แน่ใจครับ เพราะว่าเราถึงที่จอดเรือแล้ว
นี่ครับเข้ามาในถ้ำนี้
เดี๋ยวผมนำทางให้เดี๋ยวถ่ายรูปได้นะครับอย่างนี้หินงอกครับหินงอกด้านล่างหินงอกส่วนด้านบนก็หินย้อยครับเดี๋ยวที่นี่มีน้ำอยู่ก็คือ
ดูหมูนอนอยู่ในเรืออุ้ยอุ้ยเคาะเลยกูว่าเมียวทีมันเคาะกูเลยเคาะกูเลย
ถ้ำเลเขากอบ หรือถ้ำทะเล
ดูเรือแกนอนอยู่จัดเต็มไปเลย
ตั้งอยู่ที่ตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของอำเภอห้วยยอด
ถือโอกาสเป็นว่า
ถ้ำเลเขากอบเป็นชื่อที่ชาวบ้าน
ต้อนรับปีใหม่ไปเลยก็แล้วกันครับ
ในบริเวณตำบลเขากอบอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
นั่งเรือเข้าถ้ำ
เรียกกันตามภาษาพื้นบ้าน การที่ชาวบ้านเรียกกันว่าถ้ำเลหรือถ้ำทะเลนั้น ไม่ได้หมายถึง
ก่อนที่เริ่มก็เป็นที่หาปลาของชาวบ้านเขา
โพรงหรือถ้ำที่เกิดจากการผุกร่อน ของหน้าผาชายฝั่งทะเล จากการถูกคลื่นกัดเซาะ
ใช่ครับ
ทั้งนี้เพราะบริเวณที่ตั้งของตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอดอยู่ห่างจากทะเลกว่า สี่สิบกิโลเมตร
เพราะว่าภูเขานี่มันกว้างมันสามสาม
คำว่าถ้ำเลนี้ตามภาษาท้องถิ่นทางภาคใต้หมายถึงสิ่งที่เป็นน้ำ มีบริเวณกว้างใหญ่ เพราะถ้ำเลเป็นถ้ำใหญ่ที่มีน้ำไหลผ่านตลอดถ้ำ ถ้ำเลประกอบด้วยถ้ำต่างๆหลายถ้ำอยู่ภายใต้ ภูเขากอบ ได้แก่ถ้ำคนธรรพ์ ถ้ำรากไทรถ้ำ
ครับผมเดี๋ยวเดินไปเดินไปเลยเดินไปเลย
ท้องพระโรงถ้ำพระสวรรค์ ถ้ำตะภาพน้ำ ถ้ำเพชร ถ้ำพลอย และถ้ำแป้ง เป็นต้น นอกจากนี้สภาพภายในถ้ำเขากอบ มีหินย้อยที่แตกต่างไปจากถ้ำ
ยังมีชีวิตอยู่นะครับอย่างนี้ก็ห้ามจับนะครับมันมีสัตว์น้ำอยู่เราจะจับ
คือมีหินย้อยประเภทที่เรียกว่า
จับลงไปนี่ทำให้มันเติบโตช้าไปอีกร้อยปี
หลอดหินย้อยอยู่เป็นจำนวนมาก
ได้ครับ มาก่อนเลยด้านในก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวยังมีหลายๆถ้ำก่อนนี้นะเจ๊นะเข้าไปอธิษฐานข้างในจะบอกไป
แล้วถ้า
ก็บอกว่าอยู่โรงเรียนทำงาน
อ๋อแล้วถ้าเป็นโสดอ่ะ
อันนี้อันนี้ยังโสดอยู่ไม่มีแฟนก็ช่องนี้เลย
ช่องนี้เลยนะแล้วช่องนี้
อันนี้ยังมีอยู่แล้วเรียกขอเพิ่มขอเพิ่ม
ขอเพิ่มไอ้วัดเข้าไปเลย
ขอเมียน้อยตรงนี้เลย
ไอ้ไอ้วิกเตอร์เข้าไปเลยแล้วช่องนี้ล่ะฮะช่องนี้ขอเพิ่มเยอะ
อันนี้อันนี้เหมือนกันยังโสดครับยังโสดช่องนี้อันนี้ขอ
อ๋อนี่เขาเรียกเตียงนอนเหรอ
ได้ครับ
อันนี้เป็นภูอ่าอะไรนะศิวดึงหรือเปล่า
เส้นทางยาวไกล ร่วมฝ่าฟันไว้
แล้วก็ทางเดินก็ได้นะเจ๊นะ
ก้าวไปด้วยกัน จำวันนั้นยังจำเคยร่วมกันท
ถึงหน้าเลย
ม่านอะไรนะ
แล้วแต่นะครับ
แล้วแต่จินตนาการ
ส่วนตรงนี้นี่กวนอิมแน่นอนเลย
เจ้าเจ้าแม่กวนอิม
โชคดีครับ มาเลยครับเดี๋ยวตามไปเลย
ถึงวันเก่าๆ กว่าจะรู้ใจกัน มันก็นานแสน นาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลา เนิ่นนาน กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกล จดจำไว้
เดินเรื่อยๆ
เออไปตรงนี้ไงเข้ามาข้างในเลยเหรอเลือกออกมาแล้ว
ธรรมชาติ
ไม่
อ่าหัวหัว
ได้เลยได้เลย
หัวเข้าไป
ไปนู่นแล้ว
ไม่ผมคิดว่าเอากล้องให้ผมดีกว่า ให้ผมอ่าให้ผมบริการให้ผม มัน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 สวยกว่าครับมันสวยกว่าอย่านั่งก็ได้ยืนก็ได้ ได้เลย อันนี้ก็ one two
อุ้ย ท้องช้างอยู่ไหนวะท้องช้าง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ท้องช้างอยู่ไหน อ๋อนี่เหรอ
ทางออกมาอยู่ดิ ถึงถึงเธอละ
หัวช้าง นี่ขาด้านหน้านี่ขาด้านหลัง มาแล้วท้องช้างเนาะกลับไปสุขภาพแข็งแรง หมดเคราะห์หมดโศกโชคดีแข็งแรง เหมือนช้างอายุยืนยาวเป็นช้างที่แข็งแรง
อยู่กันมานานแสนน
ความเชื่อ
จากกันไปไกลแสนไกล จดจำไว้
นี่คือ ปากมังกรนะฮะที่ ที่ออกมา
จดจำไว้ วันเก่าๆจดจำไว้
นี่ไปที่ชอบที่ชอบนะลูก ไปที่ชอบที่ชอบนะลูก อ่าไปที่ชอบที่ชอบค่อยๆโอเคโชคดีโชคดีโชคดี ขอไอ้นั่นอะไรอ่ะ ทำไมมันตุบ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 แปลว่าอะไร
เป็นปลาครับ
ปลาขึ้นมากินอาหารนะครับ
อ๋อ